สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ กันยายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ โดยในเช้าวันนี้นะคะ หลายๆคนก็ได้ยิ้มสดชื่นกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าน่าจะมีเงินเข้า ห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับว่าใครอยู่จังหวัดอะไรนะคะ ถ้าเกิดอยู่ในกลุ่ม สิบสาม จังหวัดก็จะได้รับ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนใครที่อยู่ใน สิบหก จังหวัดก็จะได้รับ ห้าพัน บาท ซึ่งเงินตรงนี้จะเป็นกลุ่มตกหล่นที่ได้รับสิทธิ์แต่ว่าอาจจะผูกพร้อมเพย์ไม่ทัน หรืออาจจะมีการแก้ไขชื่อสกุล และก็จะได้รับเงินทุกวันพฤหัสนะคะ เพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้ใครที่รู้ตัวว่าอยู่ในกลุ่มตกหล่นตรงนี้ อย่าลืมเข้าไปเช็คสิทธิ์กันดูนะคะ บางธนาคารเขาจะไม่มี เอส เอ็ม เอส แจ้งมา ทำให้เราไม่รู้ว่าเงินเข้ามาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นลองเอาบัญชีไปอัพดูที่ธนาคารนะคะ ก็จะรู้เลยว่ามีเงินเข้ามาไหม ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีเงินเข้า แต่ได้ไปทำการแก้ไขชื่อ แก้ไขสกุล แก้ไขพร้อมเพย์แล้ว ก็ให้รอในวันพฤหัสถัดไปนะคะ เพราะว่าทุกคนที่ได้รับสิทธิ์แล้วจะได้รับเงินตรงนี้แน่นอน เพียงแต่อาจจะได้รับช้ากว่าคนที่เขาไม่ได้แก้ไขอะไรก็จะได้รับตามกำหนดนะคะ แต่ได้รับแน่นอนทุกวันพฤหัสจะโอนซ้ำไปเรื่อยๆ จนถึงสิ้นปีเลยค่ะเพราะฉะนั้นเช้านี้นะคะ ใครที่เงินเข้าแล้วอย่าลืมคอมเมนต์แจ้งบอกกันมาด้วยนะคะ และส่วนตอนนี้นะคะ หลายๆพื้นที่ยังคงน้ำท่วมหนักอยู่นะคะ เราเลยขอประชาสัมพันธ์ข่าวเกี่ยวกับผู้ป่วยบัตรทองที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วม ตอนนี้สามารถรักษาที่โรงพยาบาลสิทธิ์บัตรทองอื่นฟรีนะคะ โดยทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ได้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยสิทธิ์หลักบัตรทองในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมขณะนี้ สามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสิทธิ์บัตรทองอื่น โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะผู้ป่วยเรื้อรังนะคะ โดยสามารถทำเรื่องเบิกค่าใช้จ่ายไปที่สปสช.ได้ตามเกณฑ์ฉุกเฉินทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก รวมถึงได้มีการเตรียมพร้อมระบบส่งน้ำยาล้างไตให้ถึงบ้านด้วย โดยผู้ป่วยยังคงได้รับการรักษาต่อเนื่องเช่นเดียวกันกับสถานการณ์ปกตินะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าลืมแจ้งข่าวไปใครมีพี่น้องที่ป่วยด้วยโรคเรื้อรัง หรือว่าเป็นโรคไตที่ต้องรักษาต่อเนื่อง แต่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์ข่าวสารตรงนี้ไปให้กับทุกๆท่านจะได้ทราบกันด้วยนะคะและตอนนี้นะคะ หลายๆคนสอบถามเข้ามาว่า ตอนนี้ทางประกันสังคมมีการลดเงินสมทบลง ไม่ว่าจะเป็นม สามสิบสาม สามสิบเก้า หรือว่า สี่ สิบ แล้วเราที่จ่ายล่วงหน้าไปแล้วหนึ่งปีล่ะแบบนี้จะทำยังไงนะคะตอนนี้ทางประกันสังคมได้แจ้งออกมาแล้วว่าให้ผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบล่วงหน้าไปแล้วสามารถไปยื่นเรื่องขอรับเงินคืนได้จากทางสำนักงานประกันสังคมนะคะแต่เขาจะเปิดให้เราขอรับเงินคืนตรงนี้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าเป็นต้นไปโดยเราสามารถไปยื่นขอรับเงินส่วนเกินตรงนี้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็สี่สิบนะคะโดยจะมีระยะเวลาในการขอรับเงินคือหนึ่งปีแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นมาตราสี่สิบที่เลือกแผนสองและแผนสามซึ่งสามารถเก็บตรงนี้เป็นเงินออมได้และเราไม่ได้ไปทำเรื่องขอรับคืนส่วนเกินตรงนี้นะคะทางประกันสังคมเขาก็จะปัดเงินตรงนี้เป็นเงินออมให้เรานั่นก็คือถ้าเราไม่ได้ไปขอรับคืนก็ไม่มีปัญหานะคะเขาก็จะออมเก็บไว้ให้เรานั่นเองค่ะส่วนที่หลายๆคนสอบถามเข้ามานะคะว่าตอนนี้ทางรัฐบาลยังมีการประกาศล็อกดาวน์อยู่เลยจะมีโอกาสที่จะเพิ่มเงินเยียวยาอีกไหมสำหรับตอนนี้นะคะข่าวสารที่ออกมาก็คือยังไม่มีการเพิ่มเงินเยียวยาตรงนี้แน่นอนนะคะเพราะว่าทางรัฐบาลก็เริ่มที่จะคลายล็อกบางกิจกรรมลงไปบ้างแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีการเพิ่มเติมเงินเยียวยายังไงทางข่าวใส่ขวดและน้อยจะรีบแจ้งทุกท่านให้ทราบแน่นอนนะคะคราวนี้เรามาดูในกลุ่มของน้องๆหนูๆกันบ้างนะคะใครที่มีลูกหลานอายุสิบสองปีขึ้นไปถึงสิบแปดปีตอนนี้วัคซีนไฟเซอร์ก็ได้มาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะโดยเป้าหมายหลักที่จะฉีดก็คือเด็กๆที่อายุสิบสองปีขึ้นไปนั่นเองโดยอย่างเร็วที่สุดวัคซีนก็จะฉีดในเดือนตุลาคมนี้นะคะหากใครมีคำถามสงสัยสามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ